สวัสดีครับ พบกับช่องอวยฟุตบอล ช่องเกี่ยวกับกีฬาข่าวสารด้านกีฬาครับผม โทมัส บาค ประธานคณะโอลิมปิกสากลหรือ IOC เตรียมถอดการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นในโอลิมปิกเกม 2028 ที่ลอสแองเจลิส ก่อนหน้านี้ IOC เคยเตือนสหพันธ์มวยสากลสมัครเล่นนานาชาติ หรือไอบ้า ถึงปัญหาในองค์กรที่เหมือนให้สิทธิพิเศษกับประเทศรัสเซีย โดยอนุญาตให้นักชกจากแดนหมีขาวและเบลารุสใช้ธงชาติของตัวเองได้ ซึ่งขัดกับกฎของ IOC เท่านั้นไม่พอ ไอบ้ายังคงหนุนหลังอูมา เคมเลฟ จากรัสเซียเป็นประธานต่อ ทั้งที่มีคำสั่งให้เลือกตั้งใหม่ แถมยังให้สปอนเซอร์เดิมอย่างก๊าซพรอม บริษัทพลังงานของรัสเซียอีกด้วย ก่อนหน้านี้ IOC ทำการเตือนและลงโทษเล็กๆไปแล้ว คือการแข่งขันโอลิมปิก 2020 ที่โตเกียว ประเทศญี่ปุ่น IOC เข้าไปดูแลการจัดการแข่งขันเอง โดยไม่ให้ไอบ้าเข้ามายุ่ง ซึ่งการแข่งขันปารีสเกม 2024 มวยสากลอาจจะยังมีแข่งตามเดิม แต่ในโอลิมปิกเกม 2028 ที่ลอสแองเจลิสอาจจะไม่ได้บรรจุ หากไอบ้ายังไม่รีบเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้น IOC เตือนไปยังไอบ้าครับ ถ้าไม่รีบเคลียร์ปัญหา อาจจะไม่ได้จัดการแข่งขันในลอสแองเจลิสเกมครับ